สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับเยก็วันนี้จะเป็นอีก deck หนึ่งที่มา ในงานแข่ง 12 ปีเนาะเป็นโปรโมซื้อของนะฮะก็จะเป็นน้องคลาวเดียนั่นเองก็จะเป็น สายโปรโมของสโตเคียซึ่งบอกตามตรงว่ามันข้ามเวลามาค่อนข้างไกล พอสมควรนะคือ ให้เทียบเกียรติสารทั้งหมดแล้วที่ข้ามเวลามาไอเนี่ยไกลสุดนะตอนเนี้ยคลาวเดียนะฮะก็ เป็นการ์ดที่เล่นกับโทเค็นซึ่งก็เหมือนกันกับที่บอกว่ามันข้ามเวลามาก็จริง เพราะฉะนั้นของที่เล่นกับมันโดยตรงแล้วที่เล่นกับที่มันเก่งๆมันยังไม่มานะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เล่นตามมีตามเกิดไปก่อน deck มันจะเป็นโครงแบบไหนมันจะเป็นโครงการเล่นโทเค็นผสมกับออเดอร์ มีออเดอร์ในหลุมมีออเดอร์ในบายแล้วก็มีการเล่นโทเค็นในสนามนะครับก็ ค่อนข้างโอเคชอบพอสมควรแต่ว่าที่บอกว่าของที่ทำให้ deck มันเก่งอ่ะมันยังไม่มาอย่างพวกออเดอร์ โท plant token มาเล่นกับ plant token เท่านั้นนะ plant token ที่พลังหมื่นหรือออเดอร์ที่เล่นกับโทเค็นหรือไอตัวเห็ดโทเค็นก็ยังไม่มาเพราะฉะนั้นก็ มีเท่าไหนก็เล่นเท่านั้นไปก่อนนะฮะ โอเคก็ ไลน์คุณพ่อลืมหยิบมาแต่ว่าคุณพ่อบอกเลยว่ามันสามารถจะใช้ไลน์โลโลวาหรือไลน์ของซอกาก็ได้ แต่คุณพ่อเล่นไลน์โลโลวาเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อคิดว่า deck อย่างเนี้ยที่ Vanguard มีการกิน rear แล้วถ้าเล่น deck โอเคเล่น deck ซอกามันได้จั่วแต่ เราก็ต้องโปรยมือมาให้ van กินเพราะฉะนั้นถ้าไหนๆ van มันจะกินอยู่แล้วมัน เล่นเป็นโลโลวาที่สามารถเรียกโทเค็นมาให้ van กินได้เร็วๆได้เลยก็ โอเคไปเรื่องนึงแล้วกันนะฮะก็โลโลวาเกตหนึ่งเลยทับเริ่มหลังได้จั่วโลโลเกตศูนย์โลโลวาเกตหนึ่งเมื่อถูกลงช่อง van เรียก plant token หนึ่งใบโลโลวาเกตสองเมื่อลงช่อง van retire rear guard หนึ่งใบเรียก plant token สองใบแล้วก็น้องคลาวเดียนะฮะ สาวน้อยบุปผาแห่งความทรงจำคลาวเดีย Active Vanguard once per turn retire rear guard เรา3ใบ จนจบ turn ตัว Vanguard ได้ skill Continue Vanguard plant token ทุกใบในสนามบวกพลัง 5,000 และได้รับบวก1 drive ถ้าเกิดว่าคลาวเดียกิน rear 3ใบได้ plant token ทุกในสนามต่อให้ลงมาที่หลังก็ตามจะบวกพลัง 5,000 ถ้าเกิดว่า plant token ทุกใบจะเป็น plant token ยืน 10,000 แล้วก็ Vanguard ตี3 drive อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn เหมือนกัน bind การ์ดออเดอร์จากหลุม1ใบ มันบอกว่า bind order ไม่จำเป็นต้อง bind เป็น bridge หรือ normal หรือจะ set order จะเป็นอะไรก็ได้ขอเป็น order ตูดน้ำเงินอย่างเดียว bind แล้วเรียก plant token ได้2ใบนะฮะ แล้วก็ skill สุดท้าย auto Vanguard เมื่อน้องโจมตี soul blast 1เลือก plant token ของเรา1ใบ stand plant token ใบนั้นจะบวกพลัง 5,000 ต่อออเดอร์ทุกๆ2ใบใน bind แล้ว drop zone ของเราก็เท่ากับว่ามีออเดอร์ใน bind ก็ drop 2ใบบวก 5,000 4ใบบวก10,000นั่นเองก็ deck 4 wave ที่บอกว่ามัน มันเบาเพราะว่า โทเค็นที่มันตีแรงๆมันยังไม่มา มันก็ตีได้แค่15,000 trigger ลูกเดียว แทบจะหยุดทุก wave เพราะฉะนั้น นั่นแหละนะฮะ ใส่น้องคลาวเดียไว้ใน ไลน์แล้วก็ใน deck อีก3ใบมา persona ride เนาะ แล้วก็สำคัญของ deck นี้ก็คือออเดอร์นะครับ จริงๆออเดอร์คุณพ่ออาจมีเปลี่ยน แต่ว่าคุณพ่อยังไม่ได้เปลี่ยนตอนนี้คุณพ่อใส่ควบแน่นวิญญาณไว้คู่หนึ่งซึ่ง ควบแน่นวิญญาณเอาออกก็ได้ ไม่เห็นผลขนาดนั้น เพราะว่า deck มัน จะบอกว่ามันชุบไม่มันชุบมันก็โอเคแหละ มันก็ชุบได้ก็ติดไว้ก็ได้หนึ่งใบเนาะใส่ออเดอร์หมาไว้ใบหนึ่งเอามาเล่นเร็วได้ blast หนึ่งโม่หลุมสามชุบหนึ่งใบเนาะ ใส่ออเดอร์ของยายเลียนอไว้คู่หนึ่งเลย เพราะคุณพ่อค่อนข้างชอบ มันค่อนข้างจะดี soul blast หนึ่งแล้วเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าสนามบวกพลัง5,000ถ้ากับว่า ทำให้แพลนโทเค็นเราตีพลัง15,000ได้ ทุกตัว โอเคเลยนะ ใส่เนี่ย คุณพ่อจะไปเพิ่มแมกโนเลียอีกใบหนึ่ง คุณพ่อคิดว่าเพิ่มแมกโนเลียน่าจะ work กับ deck นี้ทำให้ deck นี้แรงขึ้น เพราะว่าแมกโนเลียมันจะไปจิ้มหนึ่งตัวแล้ว มันจิ้มให้จนจบ turn เพราะฉะนั้นมันจิ้มหนึ่งตัวแล้วเอาไอ้แพนโทเค็นตัวนั้นตีก่อน มันจะตี boost ออก20,000ก็ตาม แล้วก็ van ตีข้างตีแล้วลุกมาตีอีกรอบหนึ่งมันจะบวกไปอีก10,000มันก็จะกลายเป็นแพนโทเค็นตีอยู่ที่25,000ผมก็คิดว่าจะเพิ่มแมกโนเลียอีกใบหนึ่งอยู่ ใส่ออเดอร์ซอก้านะครับ ไว้หนึ่งใบเอามาทำให้เราสามารถบวกหนึ่ง drive ได้ มันไม่ต้องบอกว่าคลาวเดียมันไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น triple drive หรือว่าตัวเองบวกหนึ่ง drive แล้ว ซอก้าร่างทองมันบวกให้อีกหนึ่ง drive เพราะฉะนั้นมันสามารถตีออก4 drive ได้นั่นเอง แต่ว่าใส่ไว้ใบเดียวเพราะว่ากินคอร์สค่อนข้างเยอะ ใบนี้คุณพ่อติดมาเอาไว้ยิง ซึ่งจะคิดว่าน่าจะเป็นใบที่เอาออก เป็นใบที่คุณพ่อน่าจะเอาออกก็ เลือก rear guard คู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ retire เราชุบหนึ่งใบคุณพ่อคิดว่า ชุบไม่ช่วย ชุบไม่ได้ช่วยมาก แต่ก็โอเคมันก็ได้ช่วยอยู่ก็นั่นแหละนะ ก็อาจจะ ติดไว้หรือออกก็ได้ แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่ Bridge Order ใบหนึ่งเอาไว้เล่น turn คู่แข่งก็ ท้ายเกมหรือว่าเราสามารถ โม่หลุมโม่ออเดอร์ได้เยอะ หรือเอาออเดอร์ลง drop ได้เยอะค่อนข้างจะเก่งก็ soul blast หนึ่งเลือก unit หนึ่งตัวบวก5,000ตาม ออเดอร์ใน bind และ drop เนาะก็ที่เอาออกที่คิดว่าน่าจะเอาออกอาจจะเอาใบนี้ควบแน่นวิญญาณออกก็ได้ เพราะว่าเรามีตัวนี้ที่คอร์สฟรีอยู่แล้วมา หมาคุณพ่อค่อนข้างชอบที่เหลือคุณพ่อค่อนข้างชอบอาจจะเอา ควบแน่นวิญญาณออกแล้วใส่เป็นแมกโนเลียอีกใบหนึ่งเห็นผลกว่าในการโจมตี เพราะว่าอย่างที่บอกบางทีใน deck เนี้ยมันลุกมา4 wave แต่ wave ที่4มันอาจจะตีไม่เข้าคู่แข่งตก trigger ถ้าเรามีแมกโนเลียร่างทองอีกใบหนึ่งคุณพ่อคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะ นั่นเอง ติดมังกรดูกมาเอามากินก็ได้เอามา ชุบฟรีตี 15,000ก็ได้ก็พลัง 5,000 เนาะเป็นเกรด3นะครับก็ auto ใน drop zone เมื่อเราเล่นออเดอร์ใน turn นี้สามารถชุบมันฟรีลงมาสนามได้แล้วเลือก skill ข้างล่าง1 skill แต่ถ้าประสานเวทจะเลือกได้2 skill เลยก็ บวกหมื่นไป บวกคีไม่ค่อยช่วยนะตี 15,000 2คีขอแค่ 5,000 ตีหมื่นต่อตูด10,000ต่อเป็น 25,000 น่าจะได้เห็นผลแล้วก็ยืน 5,000 โง่ๆใน turn ต่อไปคุณก็เอาคลาวเดียกินทิ้งไปเลยแล้วก็ไล่ออเดอร์แล้วก็ชุบมาใหม่บวกพลังอีก10,000อีกอย่างหนึ่งคุณสามารถที่จะทิ้งไอเนี่ยเป็นลายๆได้แล้วคุณสามารถเล่น ออเดอร์นี้ตอนที่คุณขึ้น life 1หรือ life 2 counter blast 1ชุบ1ตัวเนี่ยไม่พอชุบไอ้นี่มาอีกตัวหนึ่งได้ ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า ไอ เนี่ยมันไม่ได้บอกว่า Vanguard เป็นเกรดอะไรมันแค่บอกว่าเมื่อเล่นออเดอร์ใน turn นะ ก็เลยคุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มออเดอร์มาก็ได้ถ้าจะชอบนะ คุณพ่อใส่น้องดอกไม้ไว้4ใบนะฮะ ลาฟิลอสลงช่อง rear blast 1ปลุก plant token 2ใบลงสนามไม่ขอเกรดคู่แข่งเช่นกันเพราะฉะนั้น deck นี้ขึ้น2คุณสามารถปูใส่3 wave ได้เลย ใส่วิญญาณตามติดไว้4ใบนะคุณพ่อค่อนข้างชอบวิญญาณตามติดใน deck นี้นะถึงแม้ว่า จะทำให้เราไม่ได้เล่นออเดอร์ก็ตามแต่ว่าออเดอร์ใน drop ยิ่งเยอะเราก็ยิ่งแรงอยู่ดีเพราะฉะนั้น ก็ลงช่อง rear จากมือ เอาออเดอร์1ใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันใน drop ลง drop นะฮะ ติด ใย คาโฟลิอูดคาโฟโลลิอูด สักอย่างหนึ่งดอกไม้แดงไว้ใบหนึ่งเนาะเพื่อเอามา soul หมดแต่ว่าเท่าที่ลอง soul ไม่ได้หมดง่ายขนาดนั้นคุณพ่อคิดว่าเล่น deck นี้กับเล่น deck เลียนอ soul หมดง่ายกว่า deck นี้ แทบจะไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำนะครับ ติดเกรดหนึ่งติดแค่ไอเนี่ยคู่หนึ่งเอามาลงมาปลูกโทเค็นทำให้ท้ายเกมเราหรือกลางเกมเราสามารถที่จะปูเต็มบอร์ดได้ง่ายๆนั่นเองก็ลงช่อง rear เป็นกับเป็นเกรด3ปลูกเป็นโทเค็นหนึ่งใบ trigger คุณพ่อใส่ไม่ออเดอร์อะไรนะ PG ก็ใส่ PG มีมือไปต่ำกว่ามันต้องทิ้ง3ใบแล้วก็ออเดอร์กระจกใบหนึ่งเนาะ trigger คุณพ่อใช้ deck นี้มันเป็น deck ยายนี่คุณพ่อถอดทิ้งออกมานะ คุณพ่อถอด เลียนอออกมาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นโครง trigger ของเลียนอนั่นแหละ ก็จะเป็น front 2เหมือนกับเลียนอเลยจั่ว4นะฮะไอ้จั่ว3คี6นะฮะก็ตามนี้นะ ก็คือ มันคือ trigger ของเลียนอที่ดึงออกมาเลยนั่นเองก็ เปลี่ยนตามใจชอบนะครับ ก็จะลด front ก็ได้แต่ผมว่า front น่าจะโอเคกับ deck นี้มากกว่าเลียนอ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ front ออกแล้วมันจะตีเข้าได้เยอะขึ้น แล้วก็ เพิ่มโทเค็นมาอีก2ใบนะเพราะ deck นี้ใช้โทเค็นค่อนข้างเยอะเต็ม6ไปเลยนะครับ จริงๆบอกเต็ม5แต่ว่าเผื่อหายไปใบหนึ่งก็ใส่ไป6ใบเนาะ อ่ะ deck นี้ก็เล่นเหมือนกับ แต่ว่าเหมือนเลียนอกับเหมือนกับโลโลวาก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้น ลง plant token ลงระเบิด plant token อ่ะถ้าปกติแล้วก็จะลงเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตี2 wave แต่ถ้า deck นี้มันสามารถที่ทำแบบนี้ได้ เพราะว่าเราใส่คนนี้เยอะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเราสามารถที่จะเล่นเร็วได้เพราะฉะนั้น เราสามารถลงเยนี่ตั้งแต่เกรด2ได้เลย แล้วก็บัตหนึ่งปลุก plant token 2ใบ จะใช้ plant D plant V ก็ได้นะ เขาบอกว่าใช้ได้หมดนะครับ ก็หมื่น 15,000 15,000ถ้าซ้ายขวาไม่ถูกตีก็ไม่เป็นไร หรือว่าเสพตัวนี้ทิ้งก็ได้ ถ้าเขาไม่ตีข้างหรือเขาไม่อะไรพวกนี้หรือเราไม่เสพก็โอเค ride ครับ กด skill van ก่อนเลยเดี๋ยวลืม กิน3กินเยเกต2ไปเลยเพราะว่า ไม่สำคัญแล้ว อ๋อ นี่ไม่ใช่15,000นะ14,000 Vanguard ได้ skill แจก plant token 5,000ทุกใบ continue แล้วก็บวก1 drive เล่นออเดอร์ครับ เล่นออเดอร์ไปไหนดี ง่ายๆเนาะง่ายๆอาจจะเล่นเป็น นี่คือผมอาจจะเล่นเป็นแมกโนเลียก็ได้ง่ายๆร่างทองครับ จิ้มโทเค็นข้างขวา ได้โทเค็นร่างทอง แล้วก็บายแมกโนเลีย ปลูก plant token 2ใบ แค่นี้เลยง่ายไหมง่ายง่ายเนาะ plant token ลงมาบวกพลัง5,000ด้วย เพราะว่า skill van แจก ตัวนี้ได้ร่างทองไป เพราะฉะนั้นข้างนี้ตีก่อน ตี อื้อ มันถ้าผู้แข่งเป็นเกรด2อาจจะตีแค่ตัวบนตีขอแค่5,000ก็ได้ เพราะว่ามันตีหมื่นได้ แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเกรด3แล้วก็ boost ไปนะฮะ ก็ แล้วแต่นะคุณพ่อเวลาเล่นร่างทองมันจะวางไว้จะได้รู้ว่าเป็นร่างทองนะฮะ van ตี soul blast 1ลุก แมกโนเลียใบเดียว สมมติว่าใน drop เรามีออเดอร์อีกสักใบหนึ่งละกันแบบลายๆทิ้งๆไป หรืออาจจะลงหมาใน turn ก่อนหน้านี้หรืออะไรก็ตาม สมมติว่ามีอีกหนึ่งตัว อาจจะเป็นเจนี่ อ่ะ ลุกขึ้นมาบวกไปอีก5,000เป็น10,000 skill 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 บวกไปอีก5,000ครั้งนี้บวกไป10,000อ่ะ แล้วก็ trigger ลงซ้ายขวาอาจจะขี้ข้างนี้พลังข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ตีต่อ20,000จิ้มไปอีก5,000บวกไป20,000 จะได้ไม่งง แล้วก็ขั้นสุดท้ายตี ดอกไม้ร่างทองตีก็จะตีอยู่ที่10,000 15,000 20,000 35,000เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแมกโนเลียร่างทองค่อนข้างจะเห็นผลในการเล่น จบ turn แค่นี้เลยแล้วก็เล่นอยู่แค่เนี้ย อ่ะ ข้อเสียคือดอกไม้มันไม่สามารถที่จะ retire เหมือนกับโลโลวาได้นะอาจจะหงุดหงิดใจเล็กน้อยในการเล่นก็ถ้าไล่ออเดอร์ได้ก็ไล่ออเดอร์ไปอาจจะ แต่ว่า Vanguard มันต้องกิน3ทุก turn เนาะ กิน3โทเค็นบวก 5,000 Vanguard บวก drive แล้วก็ bind เมื่อกี้ตอนนี้แมกโนเลียใน bind ละ bind ใบนี้ใบหนึ่งครับ ชุบ2ตัว แล้วสมมติว่าเล่นออเดอร์ครับ เล่นออเดอร์ครับ เรามีออเดอร์อะไรให้เล่นสมมติเล่นออเดอร์หมาครับ โม่หลุม โม่หลุม3แล้วก็ชุบ1คน อาจจะชุบเป็นสมมติว่าชุบเป็นใครดี ชุบเป็นยายนี่ก็ได้ ชุบเป็นยายนี่ แล้วก็ขอเป็นโทเค็นครับ 5,000 แล้วก็มีมังกรบังเอิญว่าเรา PG แล้วทิ้งมังกรกระดูกไป เล่นออเดอร์ใน turn นี้ชุบมังกรกระดูกลงมา บวกให้10,000ครับ สลับที่ แต่แล้วลูกละ10,000แล้วกันจบ แค่นี้แล้วก็เล่น หรือถ้า turn ที่แล้วเราถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้เล่นเป็นไอ้นี่ชุบเราอาจจะเล่นเป็นมี มังกรกระดูกเหมือนเดิมแต่ว่าเราอาจจะเล่นเป็นออเดอร์ของไยเลียนอ ก็ soul blast 1บวกพลังให้อีก 5,000 ทั้งบอร์ดก็ได้ก็อยู่ที่ออเดอร์ซึ่งออเดอร์จริงๆคุณพ่อมันมีหลายใบนะแต่ว่าคุณพ่อไม่ค่อยชอบ <laughs> คุณพ่อค่อนข้างชอบออเดอร์เซตนี้แต่ว่าอยากจะเพิ่มแค่ แมกโนเลียร่างทองไปอีกใบหนึ่งคุณพ่อคิดว่า น่าจะทำให้ deck มัน ขาบุกได้ดีขึ้น เพราะว่าตอนเนี้ยเท่าที่ลองคือมันประสบปัญหาในการเล่นคือ trigger ลูกเดียวหยุด wave ที่4ด้วยนะมันก็เลย ถ้าอย่างนั้นเราใส่แมกโนเลียร่างทองไปก็ได้นิวว่าเพิ่มอีกสักใบหนึ่ง แต่ยังไม่ได้หยิบมาก็เลยนั่นแหละนะครับเพิ่งจะ test อีกทีนึงแล้วลองนึกได้นะว่ามันช่วยเห็นผลจริงๆนะครับก็ เพราะว่ามันมีตัวเนี้ยที่มาช่วยเพิ่มพลังให้เราแล้วก็มีไอเนี้ยมามันจะเป็น2ตัวที่ ทำให้พลังเราเยอะขึ้นนั่นเองแล้วก็เหมือนกันเราจะใส่เป็นไลซอกาก็ได้ แต่ที่บอกถ้าใส่ไลซอกาคุณก็ต้องโปรยมือ3ใบแล้วเห็นเพื่อที่จะให้แวนกิน ก็ ไปบวกลบความเสี่ยงบวกลบความถนัดกันเอาเองละกันนะครับโอเคก็คลาวเดียที่บอกว่าของเก่งๆมันยังไม่ออกมันมีแค่ เล่นตามมีตามเกิดประมาณนี้ไปก่อน ก็ไปลองจัดลองเล่นดูได้ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ